ท่านสมาชิกครับ นอกจากนี้ยังมีเรื่องที่ประธานจะแจ้งต่อที่ประชุม ซึ่งไม่ปรากฏในระเบียบวาระการประชุมดังนี้ 1. ด้วยพลเรือเอกศักดิ์สิทธิ์เชิดบุญเมือง สมาชิกวุฒิสภา ได้ถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันพุธที่ 28 กุมภาพันธ์ 2567 และท่านมนเทียนบุญตัน สมาชิกวุฒิสภา ได้ถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันเสาร์ที่ 2 มีนาคม 2567 เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้วายชนทั้งสองท่าน ผมขอเชิญสมาชิกได้โปรดยืนขึ้นเพื่อเป็นการไว้อาลัยเป็นเวลา1 นาทีครับขอเชิญครับ ขอเชิญนั่งครับ